เจริญธรรม ญาติธรรมทั้งหลาย กราบสวัสดี พี่น้องทุกท่านนะครับ ยังจำกันได้ไหม จำได้เนาะ หายไป สัก กี่วันพอจำได้ไหมครับ หายไปประมาณสัก2 อาทิตย์ได้ ไป ปฏิบัติภารกิจที่ ประเทศเพื่อนบ้าน ครับ ก็คิดถึง พี่น้องอยู่นะ <laughs> คิดถึงมากก็เลย ได้รับเชิญมา พูดคุยกันนะครับ เอาเรื่องราวที่ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับได้ เห็นภาพความเปลี่ยนแปลง ทั้ง3ประเทศเลยครับไปมาทั้ง3ประเทศ เนื่องจากเราผมทำเรื่องสัมปทานให้กับทาง รัฐบาลจีนเขา นะครับเห็นการเปลี่ยนแปลงของหลายประเทศก็รู้สึกว่า เราไม่ใช่ย่ำอยู่ที่ เราเดินถอยหลังทุกด้านเลย เห็นแล้วก็นอนไม่หลับ กลับมาก็คิดถึงพี่น้อง รีบมาคุยให้ฟังว่า วันนี้ข่าว บ้านเราเนี่ยนะครับ ไปประเทศเพื่อนบ้านเราเสียหายมาก ประเทศลาวเนี่ย สปป.ลาว ปลายปีจะมีการ เปลี่ยนรัฐบาลนะครับโดยคณะโปลิสบูโร จะเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็ รู้ไหมครับ รัฐบาลที่จะส่งไม้ต่อกันเนี่ย เขาให้นโยบายอะไรเป็นอันดับแรกครับพี่น้อง ถูกต้องครับ ปราบคอร์รัปชัน วันนี้เรียกสัมปทานกลับมาหมดเลยฮะ ที่ลาวนะครับ เรียกสัมปทานคืนหมดไม่ว่าจะเป็นการสร้างเขื่อนสร้างถนน สร้างสถานีไฟฟ้า โครงสร้างพื้นฐานเขาเรียกคืนมาหมด เพื่อที่จะเอามาชำระล้างใหม่ ในเรื่องของการคอร์รัปชันกินหัวคิวจะต้องหายไป เห็นแล้วอิจฉามาก ครับวันนี้ก็เลยมาคุยกับพี่น้องเรื่องอะไรรู้ไหมครับ เรื่องอวสานชั้น 14 และอวสานตระกูลชินวัตรครับ อยากฟังไหมครับ รอ ผมเฝ้ารอวันว่า เมื่อไหร่จะถึงวันที่ 13 เร็วๆนะ 13 อะไรครับ 13 มิถุนา คดีของป่วยทิพย์ ใช่ไหมครับ คดีป่วยทิพย์ แต่ก่อนที่จะถึงวันที่ 13 ปรากฏว่าเมื่อวานวันที่ 22 มีข่าวดีอีก ข่าวดีอะไรครับ ข่าวดีอะไรครับ ข่าวดีของวันที่ 22 ก็คือ คดี ศาลปกครองสูงสุด สั่งให้ อีโง่ว5ปูนะครับ ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินเท่าไหร่ครับ 10,030 ล้าน โห 10,030 ล้านนี่เขียนเป็นเลขศูนย์กี่ตัว 10,030 ล้าน การเสียหายจากจำนำข้าวเท่าไหร่ครับพี่น้อง 900,000 กว่าล้าน หมื่นล้านนี่ถึง 1% ไหมครับ ประมาณ 1% 900,000 กว่า 1% คือ โอ้ 90,000 ล้านนะอันนี้ ไม่ถึง 0.2% นะคำนวณลองดู เสียหายมากยังมาโอดครวญครับ ทำประเทศชาติเสียหาย 900,000 กว่าล้าน เงินไปอยู่ในกระเป๋าใครพี่น้องรู้ไหม เรารู้หมดเพราะเราเป็นคนดีเราติดตามข่าวเราไม่โง่ เงินไปอยู่ในกระเป๋าของ บริวารว่านเครือมัน น่าตกใจไหม ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ รัฐบาลจีนบอกว่า ไอ้การขายข้าวแบบ G2G เนี่ย จีนปฏิเสธครับไม่มีบริษัทจีนไหนรับซื้อเลย แล้วแสดงว่าอะไร มันตอแหล มันตั้ง นอมินีมันขึ้นมาซื้อเอง นะแล้วบริษัทที่ซื้อก็คือเพื่อนพี่ชายมัน ติดคุกอยู่เพิ่งออกจากคุก ชื่อเอ่ยได้นะครับ เพราะมันติดคุกแล้ว นะเสียอะไรนะ โอ้โหพี่น้องรู้ดีจริงๆ ผมรู้แต่ชื่อจริงชื่อเล่นมาฟังพี่น้องที่เนี่ย <laughs> ใช่ไหม ปรากฏว่า ติดคุกยังไง อยู่ดีกินดีออกไปแล้ว ถ้าเป็นผมอย่างนี้ผมก็เอาเนาะได้เงินเป็นแสนล้านติดคุก ไม่ถึง10 ปี มองกลับประเทศเพื่อนบ้านครับกำลังแก้ปัญหาเรื่องคอร์รัปชัน วันนี้ ประเทศไทยจะสิ้นชาติก็เพราะคอร์รัปชันพี่น้อง ผมมากราบขอบพระคุณ ที่พี่น้องต่อสู้กันมาจนถึงวันนี้ใกล้ถึงวันอวสานตระกูลชินวัตรแล้ว มันบอกว่าน้องมันจะกลับเมษา พอคดีนี้ออกมา ต้องใช้ฮะ ไม่กลับแล้ว แน่นอนครับ แล้ววันที่13มันต้องไปอีก ตอนนี้ข่าวลือเยอะแยะนะครับ ในวงการพนันขันต่อ ยังไม่ไป ยังไม่ไป จริงๆมันเป็นคนโหดร้ายมากนะพี่น้อง โหดร้ายมากๆโหดร้ายยังไงรู้ไหมพี่น้อง เอาแต่ตัวมันเอง นะครับ น้องสาว ลูกสาวจะเป็นยังไงไม่สนใจ มันเห็นชะตากรรมนะครับวันนั้นน่ะ ภรรยาเขานะครับผมไม่อาจให้ ศักดินาหรือ ไตเติ้ลอะไรที่มันจะเกี่ยวกับชื่อที่เป็นมงคลนะครับภรรยาเขาหรือที่เราเรียกว่า คุณหญิงกระบังลมนะ ร้องไห้เห็นชะตากรรมลูกสาว แต่พ่อนะครับเอาแต่ตัวเอง จะเชิดลูกสาวมาด้วยสองประเด็นครับพี่น้อง ประเด็นแรกคือเรื่องอะไรรู้ไหม ที่เมื่อกี้ พระอาจารย์จันทร์ท่านพูดครับ ขอให้ อะไรพินาศนะ ขอให้คาสิโนจงพินาศ ประเทศชาติ จงเจริญ พระอาจารย์จันทร์ท่านมองเห็นภาพชัดเจนนะครับ มันเอาน้องลูกสาวนะมากอบโกยผลประโยชน์ประเทศชาติสองข้อ ข้อแรกคือ เอาคาสิโน ข้อที่สองอะไรรู้ไหมครับ ทรัพยากรธรรมชาติที่บอกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนไงพี่น้อง MOU 43 MOU 44 เห็นไหมครับ ตอนนี้พื้นที่ทับซ้อนมันกินเข้ามาถึง ปราสาท ตาเมือนธม วันนี้ พี่น้องขอความช่วยเหลือมาหลายคนครับ ให้ช่วยโอนเงินไปเมื่อเช้าเพิ่งโอนเงินไป 1,000 บาท เพื่อ ให้พี่น้องได้ทำ ข้าวปลาอาหาร และยารักษาโรค อาทิเช่น ตัวน้ำกัดเท้า นะครับ ฟ้าทลายโจรส่งไปให้ พี่น้องทหารที่6กองร้อยรอบปราสาทตาเมือนธมครับ ตบมือให้พี่น้องเราที่อยู่ตรงนั้นหน่อยครับ วันนี้ทำขนมจีนไปทั้งหมด ประมาณ12หม้อ เอ่ยนามได้เป็นพี่น้องเราเองครับ กลับมาที่สองข้อที่พ่อมัน จะให้ลูกสาวมันกอบโกยเพื่อให้โกงกินไปชั่วลูกชั่วหลานเหลนโหลนมัน ครับเรื่องพื้นที่ทับซ้อนกับคาสิโน คาสิโนเนี่ย ยืนยันหรือไม่ยืนยันแต่ข้อมูลน่ะ มันหลุดออกมาเยอะว่ามันรับเงินใต้โต๊ะมาแล้วค่าคอมมิชชั่นมาแล้วเท่าไหร่พี่น้อง 10,000 ล้าน วันนี้ อาบ5ผู้โง่เขลาของมัน ปิดประตูที่จะกลับมาประเทศละ วันที่13ครับ นักโทษชายทรราช ที่เป็นพ่อมัน ก็จะ ถูก สองทางเท่านั้นครับ1ต้องติดคุกย้อนหลัง1ปี2มันจะต้องหนีเพราะมันประกาศไว้ว่า มันจะไม่ติดคุก แม้แต่วันเดียว นี่แหละครับพี่น้อง แต่ผม ต้องชมเชยความฉลาดของมันนะ มันฉลาดมาก มันตีโจทย์ประเทศไทยแตกมันตีโจทย์ประเทศไทยแตกจริงๆครับ มันครอบงำสสชั่ว ให้มีเสียงข้างมาก เพื่อมามีเสียงข้างมากที่จะเป็นมาบริหารรัฐบาล แล้ว เอาเสียงข้างมากนั่นแหละ เวลา ผ่านงบประมาณหรือผ่านนโยบายอะไรก็แล้วแต่ เสียงข้างมากมันจะชนะตลอดเพราะมันซื้อเสียงสสชั่วไว้หมดแล้ว สมการเนี้ย มันออกมาง่ายๆครับ มีเงินซื้อสส ครอบงำพรรค ให้ได้เสียงข้างมากมาบริหารประเทศ แล้ว ครอบงำข้าราชการ ครอบงำรัฐวิสาหกิจ ครอบงำ องค์กรอิสระ เห็นไหมครับ คดีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระ นักการเมืองชั่วพวกนี้หลุดหมด มันตีโจทย์แตกมันเริ่มจากซื้อเสียงสสให้ได้เสียงข้างมาก เมื่อปี 2544 เราเห็นนะครับ มันได้เสียงข้างมาก300กว่าเสียงมันยังไม่พอซื้อเล็กพรรคเล็กพรรคน้อยเทคโอเวอร์เข้ามาอยู่ แล้วจะเอาเสียงที่ไหนค้านมันพี่น้อง มันฉลาดมาก วันนี้พวกเราตื่นรู้นะ เห็นภาพไหมครับ ซื้อสสมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน ได้เสียงข้างมากบริหารรัฐบาล ครับผ่านทุกนโยบาย ครอบงำข้าราชการ ไม่ว่าทุกกระทรวง ข้าราชการทุกกระทรวงเป็นพวกมันเกือบหมดแล้ว ครอบงำองค์กรอิสระกกต.วันนี้ทำอะไรไหมครับพี่น้องกกต.ทำอะไรไหมครับ เขาบอกว่า ถ้าใครมาครอบงำพรรคต้องยุบพรรคนั้นทันที วันนี้มันเดินสายหาเสียงประกาศนโยบายจับมือกับ ผู้นำต่างประเทศ ในทางลับโดยไม่ได้เป็นในนามรัฐบาล แต่กกต.ครับ หดหัวอยู่ไหน ไม่ยุบพรรคเพื่อไทย เห็นไหมครับ จากการที่มันวางแผนได้เสียงข้างมาก จากสสชั่ว ก็มา ครอบงำการบริหาร ผ่านข้าราชการ ผ่านรัฐวิสาหกิจ ผ่านองค์กรอิสระ นะครับวันนี้ ไปแล้วสอง นะไปแน่ๆแล้วหนึ่งไปแล้วกลับมาไม่ได้หนึ่ง นะครับ ผู้หญิง วันที่13จะติดคุกหรือจะไปมาดูกัน นะครับ แต่ ใจผม ไม่อยากให้มันติดคุก อยากเนรเทศมันออกไป ให้มันไปไกลๆ แล้ว ถอด ความเป็นประชาชนคนไทยมันออกไป นะครับ แล้ว สักบนหน้าผาก บนรูปของมันทุกรูปทุกใบบอกว่ามันเป็นพญาทรราชผู้โกงกินประเทศไทย ให้มันออกไปแล้วไม่ต้องกลับมา วันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรเรื่องอวสาน ชั้น14และอวสานตระกูลชิน หมด3ตัวนี้นะครับ หมด3ตัวนี้ ไม่มีใครขึ้นมาแทนมันอีกแล้ว ครับ อวสานถาวรหรือไม่พี่น้องไปคิดดู นะครับแต่ผมยังห่วง เชื้อชั่ว ลูกหลานตัวเล็กๆของมัน จะเข้าใจผิดในประวัติศาสตร์หรือไม่ผมไม่รู้ แต่ถ้าวันนี้ ปู่ย่าตายายผมเป็นอย่างนั้นผมไม่มีวันมาดูหน้าพี่น้องอย่างนี้แล้วครับ ขอให้เวรกรรมเนี่ยตกไปลูกหลานของมันจาก ต้นตระกูลของมันที่ทำมาจนถึงตัวมัน ลูกหลานมันจะไม่กล้าสู้หน้าคนในแผ่นดินไทย วันนี้ ต้องบอกว่าคิดถึงนะครับ แต่ด้วยความที่ดีใจเนาะ ก็เลย เอาเรื่อง ชั้น14แล้วก็ เรื่องอวสานตระกูลชินนะครับ2ลายแล้วนะ อีกลายหนึ่งใกล้เคียงละ เพราะว่า จตุรเทพเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ เรื่องอะไรรู้ไหม แบ่งปันให้พี่น้องฟัง เรื่องมาตรา144ใช้งบประมาณอย่าง ผิดรัฐธรรมนูญ ผิดวัตถุประสงค์ของรัฐธรรมนูญ เอาดอกเบี้ยเงินกู้ของธนาคารที่กู้มาชดใช้จำนำข้าวนะครับ ดึงดอกเบี้ยตรงนั้นหลายร้อยหลายพันล้านเนี่ย เอามาเป็นเงินดิจิตอลแจก นะ มอมเมา ประชาชน สร้างหนี้ เอาเงิน งบประมาณ สร้างหนี้มอมเมาประชาชนเพื่อที่ตัวเองจะ ได้มีโอกาส ซื้อเสียงตามนโยบายนี้มาบริหารประเทศอีก เสียดาย พี่น้อง หลายๆคนรู้ไม่เท่าทัน เห็นแก่เศษเงินเศษเนื้อข้างเคียงแค่คนละ 10,000 บาท แต่ต้องมาชดใช้ ไปยันชั่วลูกชั่วหลาน ผมดีใจนะครับ ที่ ผมไม่ได้รับใช่ แต่ดีใจเหนือกว่า นี้ ดีใจเหนือกว่าไอ้เงิน10,000 บาทที่มันโยนมาเหมือนหมาข้อกะลา นะเผอิญผมไม่ใช่หมา ผมเป็นพญาเสือ เหมือนกันครับพี่น้องทุกคนเป็นพญาเสือ ไม่เห็นแก่เศษเงินเศษเงินเศษเนื้อข้างเคียงเลย นี่แหละครับที่บอกว่าผมดีใจคือมาอยู่ท่ามกลางคนดีๆอย่างนี้ นะ รู้เช่นเห็นชาติมันรู้ไส้รู้พุงมันครับขอให้รักษาความดีตรงนี้ไว้นานๆนะครับ และ นอกเหนือจากความคิดถึงมือมากราบขอบคุณที่พวกเราสู้ สู้จนถึงวันนี้เนี่ยยืนหยัดจนถึงวันที่จะเป็นการตัดสินชะตาชีวิตตระกูลมาละ วันที่ 13 ผมเชื่อมาตลอดชีวิตนะครับพี่น้อง ความดี ความถูกต้อง นะครับ จะชนะความชั่วและความเลวทั้งหลาย พี่น้องจงภูมิใจนะครับ ความ <laughs> อันตรายอยู่ครับ ผมไปต่างประเทศเนี่ยปรากฏว่า ชายแดนหรือว่า ชนบทบางคนยัง ถูกล้างสมองครับ จำได้บางคนก็ด่าผมก็มี จะไปจงเกลียดจงชังอะไรมันนักหนา ผมแต่งหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งไม่กล้าขาย กลัวเหมือนกัน กลัวอะไรรู้ไหมครับ ผมกลัวจะไม่มีชีวิตอยู่ดูความชิบหายของมันนะพี่น้อง คนเราเกิดหนเดียวตายหนเดียวนะครับ ผมไม่กลัวตายนะ แต่กลัวไม่ได้เห็นความชิบหายของมันพี่น้อง แข็งแรงแข็งแรงนะพี่น้อง อยู่ดูความชิบหายของมันพร้อมกับผมครับ และเราจะมาฉลองกันที่นี่ เราไม่ได้อาฆาตพยาบาทเนาะ เวรกรรมตามทัน ธรรมะย่อมชนะอธรรมครับพี่น้อง มันครอบงำได้ทุกองคาพยพเนาะ นักการเมืองข้าราชการ องค์กรอิสระ รัฐวิสาหกิจ แต่มันครอบงำไม่ได้อยู่อย่างเดียว ครอบงำความยุติธรรมพี่น้อง มันครอบงำคนที่ถือความยุติธรรมได้ แต่มันครอบงำความยุติธรรมไม่ได้พี่น้อง วันนี้ ห้ามกลางคน ไม่ดี นะครับที่ขึ้นมาปกครองประเทศ มันมีคนดียังมีคนดี ที่ยังไม่มีโอกาส นะครับ แล้ววันนี้ โอกาส เข้ามาถึงองค์กรอิสระ ฝ่ายยุติธรรมใน กระบวนการหนึ่งเรียกว่า ศาล อาญา ศาลฎีกาแผนก คดี อาญานักการเมือง ครับ นี่แหละครับ จะเอาความยุติธรรมคืนมาให้กับพวกเรา ขอบคุณองค์คณะ ทั้ง5ท่าน แล้วเชื่อยิ่งกว่าเชื่อนะครับ เชื่อยิ่งกว่าเชื่อ สุดท้าย ความจริง ความยุติธรรม ต้องปรากฏขึ้นกับประเทศไทย สาธุ และสาธุและสาธุ นะครับ รับปากกับผมนะ จะดูแลตัวเองให้แข็งแรง เราจะอยู่ดูแลดูความชิบหายของพวกมัน ครับ และข่าวอีกข่าวหนึ่ง มัน ใช้เงินงบประมาณ ลูกสาวอีโกงมันนะครับ อีโกงแปลว่าโง่บวกโกง เอาเงิน200 ล้าน นะครับ ถ้าให้พี่น้องคนจน 5,000 บาท ต่อเดือน ให้ได้กี่คนพี่น้อง เกือบแสนคน มันเอาไปถลุงคนเดียวครับ ขณะที่พี่น้อง ประชาชนบ้านเรายังอดอยากกันอยู่เลย ดูแล้วมันไปทำปฏิบัติภารกิจอะไรไม่มีเลยครับ ไป มอนติคาโล ใช่ไหมครับ ไปดูแข่งรถ F1 ไม่ได้ไปในนามทำงานในนามประเทศชาติอะไรเลยพี่น้อง ถึงเวลาแล้วครับ หูตาสว่างกันแล้วนะพี่น้องเนาะ ใกล้เวลาที่จะพิพากษาเอาความยุติธรรมคืนมาละ วันที่ 13 เนี่ย เราได้เห็นแน่นอน ครับ แล้วมีโอกาส ผม จะเอาข่าวที่มันเป็นข้อเท็จจริงมาคุยกันสม่ำเสมอ ผมไม่ได้หายไปไหนครับ คิดถึงพี่น้องตลอดเวลา และห่วงใยด้วยว่า มาต่อสู้กันท่ามกลาง สิ่งที่ เป็น พิษในสิ่งแวดล้อมตอนนี้โควิดระบาดอีกแล้วนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆด้วย ครับมีข่าวอีกข่าวหนึ่งจากสมาพันธ์เครือข่ายผู้ปกครอง อันนี้ก็น่าเป็นห่วง อีลูกสาวมันเนี่ยนะ ทำให้ปัญหาประเทศไทยเกิดขึ้นทุกด้านเลย ปัญหาความมั่นคงชายแดนเกิดขึ้นทุกด้านเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำมากเห็นไหมครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ GDP เราโตเท่าไหร่ 1.8 ประเทศเพื่อนบ้าน 3-4 หมด มันสะท้อนถึงความอยู่ไม่ดีกินไม่ดีนะครับ GDP ในแง่ความมั่นคงก็แย่ในแง่เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับ อีกอันหนึ่งในแง่ปัญหาสังคม อันนี้น่าตกใจพี่น้อง น่าตกใจเป็นอย่างยิ่ง ปัญหาสังคมจากเรื่องยาเสพติดและวัยรุ่น ครับ รู้จัก HIV ไหมครับ โรคอะไรครับพี่น้อง โรคเอดส์ วันนี้ ทางกองควบคุมโรคติดต่อ บอกว่า ใครมีลูกมีหลานดูแลดีๆนะครับ ชายหญิงอายุ 15 ถึง 24 ปี ติดเชื้อ HIV เดือนละ 4,115 คน น่าตกใจครับ ดูแลลูกหลานกันดีๆนะครับ มี ญาติพี่น้องช่วยบอกให้เตือนภัยด้วย เราก็ไม่ดัดจริตนะครับวัยรุ่นเขาก็มีพลังขับเคลื่อนทางเพศสูง ให้เขา safe sex กันหน่อย ครับ ในขณะที่ รัฐบาลปล่อยปละละเลยเกิดปัญหาทุกด้านของประเทศเนี่ย พวกเราต้องช่วยเหลือตัวเองครับวันนี้มีรัฐบาลก็ไม่เหมือนมีรัฐบาลหรอกครับ และยิ่งมีรัฐบาลยิ่งมีลูกสาวทั้งโกงทั้งโง่แบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นบริษัทเอกชนนะ มันถูกไล่ออกไปตั้งแต่อาทิตย์แรกของการทำงานแล้ว รออีกหน่อยครับอดใจรออีกหน่อย13พ่อมันไปแล้วก็คงได้ เอามันออกไปนะครับแล้วต่อไปก็เลือกคนดีเข้ามาปกครองประเทศตามพระราชดำรัสนะครับ รักษาสุขภาพครับพี่น้อง มีโอกาสมาทักทายกันอีกคิดถึงทุกท่านนะครับ